ช่วงดิจิทัล 4.0 โดย ดร.สราวุฒิ ทองศรีคำ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับไทยแลนด์ 4.0
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการดิจิทัล 4.0 คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับอาจารย์หนุ่มสราวุฒิ ทองศรีคำเราจะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ รายการดิจิทัล 4.0 เนี่ยนะครับก็จะเอาเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยี IT ต่างๆรวมไปถึงการใช้ชีวิตในโลกยุคดิจิทัลมาฝากคุณผู้ฟังทุกสัปดาห์โดยในสัปดาห์นี้นะครับผมก็มีข่าวผลการศึกษาที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับคุณผู้ฟังเป็นงานวิจัยล่าสุดของสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือว่า MIT นั่นเองโดยกลุ่มวิจัยนี้นะครับก็เป็นทีมวิจัยที่ได้ทดลองทำการทำงานของสมองกับอาสาสมัครที่เข้ามาร่วมการทดลองถึง 54 คนซึ่งเขาก็มีอายุระหว่าง 18 ถึง 39 ปีนะครับ ซึ่งการทดลองนี้ก็มาจากคำถามสำคัญที่ว่าคนที่ใช้ AI หรือว่า ChatGPT เนี่ยนะครับคุณผู้ฟังที่เป็น AI ในการหาไอเดียหาคำตอบหรือแม้กระทั่งเขียนคำตอบออกมาเป็นหนังสือเป็นตำราให้เราได้เป็นเล่มๆเลยนะครับว่าไอ้เจ้าเทคโนโลยี AI ที่มันมาในรูปแบบของโปรแกรมต่างๆเลยเช่นโปรแกรม ChatGPT เนี่ยนะครับมันมีผลกระทบต่อสมองมนุษย์หรือไม่อย่างไรนะครับก็เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับไอ้เจ้าปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI เนี่ยโดยเฉพาะโปรแกรมอย่าง ChatGPT เนี่ยได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากยิ่งขึ้นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาไปใช้ในการเรียนในการทำงานหรือแม้กระทั่งการสื่อสารระหว่างกันเองซึ่งงานวิจัยจาก MIT เนี่ยเขาก็ได้ตั้งคำถามสำคัญว่าการใช้ AI เหล่านี้บ่อยครั้งมันจะส่งผลต่อสมองและความสามารถในการคิดของมนุษย์หรือเปล่านะครับ โดยคณะวิจัยจาก MIT เนี่ยนะครับเขาก็ได้ทำการทดลองกับอาสาสมัครถึง 54 คนจากมหาวิทยาลัยบอสตันโดยเขาแบ่งกลุ่มทดลองของเขาเนี่ยนะครับออกเป็น 3 กลุ่มครับโดยกลุ่มแรกเนี่ยเขาก็ได้ให้ใช้ ChatGPT เนี่ยในการเขียนเรียงความและกลุ่มที่ 2 ก็ให้ใช้เว็บไซต์ Search Engine อย่าง Google เนี่ยในการเขียนเรียงความและกลุ่มที่ 3 เขาก็ให้เขียนเรียงความต่างๆด้วยตัวเองโดยไม่ใช้เครื่องมือแต่อย่างใดเลยนะครับและวิธีการทดลองของเขาเนี่ยนะครับเขาก็ให้ผู้เข้าร่วมการทดลองทุกคนเนี่ยต้องสวมอุปกรณ์ที่เรียกว่า EEG ซึ่งอุปกรณ์ EEG เนี่ยนะครับผมก็เคยเห็นมาเหมือนกันที่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาเขาเอามาใช้วัดคลื่นสมองเช่นตื่นเต้นคลื่นสมองมันจะเป็นเส้นกราฟหรือขยับแบบไหนหรือว่ากลัวหรือว่าฮึดสู้อะไรพวกนี้นะครับคลื่นสมองมันจะเป็นเส้นกราฟแบบไหน และเขาก็เอาอุปกรณ์นี้มาใช้ทดสอบกับกลุ่มทดลองในการเขียนเรียงความ ซึ่งเขาก็แยกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันอย่างที่ผมบอกคุณผู้ฟังไปแล้วนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อศึกษาว่าสมองเนี่ยมันมีการทำงานหรือว่าเชื่อมโยงกันอย่างไร ระหว่างการเรียงความโดยใช้เครื่องมือแต่ละอย่างของแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับ และนอกจากนี้แล้วเขายังมีการสัมภาษณ์ผู้เข้าร่วมหลังเสร็จสิ้นจากการทดลองอีกด้วย แล้วก็ประเมินคุณภาพเรียงความจากที่กลุ่มทดลองเนี่ยเขาเขียนกันออกมา โดยประเมินทั้งจากมนุษย์เองและจาก AI ด้วยนะครับ ซึ่งผลการทดลองนะครับคุณผู้ฟัง โอ้โห น่าสนใจใช่ไหมครับ เขาก็พบว่ากลุ่มที่ใช้ ChatGPT เนี่ยมีการทำงานของสมองเนี่ยต่ำที่สุดเลยนะครับ โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์ และก็ความจำ ในขณะที่กลุ่มที่เขียนด้วยตัวเองเนี่ยมีการเชื่อมโยงของสมองเนี่ยสูงที่สุดเลย ส่วนกลุ่มที่ใช้ Search Engine อย่าง Google เนี่ยก็มีการทำงานของสมองอยู่ในระดับกลางนะครับ แต่ที่น่าตกใจมากๆก็คือ 83% ของผู้ที่ใช้ ChatGPT เนี่ยไม่สามารถที่จะจำเนื้อหาที่ตัวเองเขียนได้แม้แต่เพียงนิดเดียวเลยนะครับ หลังจากที่เขียนเสร็จไปไม่กี่นาทีเท่านั้น ในขณะที่กลุ่มอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะมีอัตราการหลงลืมเพียงแค่ 11% ซึ่งก็เป็นธรรมดานะครับคุณผู้ฟังว่าเวลาเราเขียนเรียงความหรือเขียนอะไรใหม่ๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะจดจำเนื้อหาที่เราเขียนนั้นน่ะได้ถึง 100% หรอกครับ แต่ไอการลืมเนื้อหาที่เขียนน่ะถึง 83% มันก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ซึ่งนอกจากนี้ผู้ใช้ ChatGPT เขายังรู้สึกว่ามีการใช้ความพยายามน้อยลงในการเขียน และมีแนวโน้มที่จะ Copy เนื้อหามากกว่าที่จะคิด และก็เขียนด้วยตัวเอง ซึ่งผลการทดลองเนี้ยมันส่งผลกระทบอย่างไร และก็สร้างข้อที่น่าสังเกตหรือวิตกกังวลยังไงบ้างครับคุณผู้ฟัง โดยเขาก็ให้กลุ่มที่เคยใช้ ChatGPT เนี่ยกลับมาเขียนใหม่ โดยที่ไม่ใช้เครื่องมือช่วย ก็พบว่ากิจกรรมสมองเนี่ยยังคงต่ำกว่าปกติ สะท้อนถึงผลกระทบที่มันอาจจะยืดเยื้อหรือว่าถาวรต่อสมองได้นะครับ ซึ่งนักวิจัยเขาก็เรียกภาวะนี้ว่าภาวะสมองล้มละลาย ก็คือการที่สมองเนี่ยมันขาดการกระตุ้นจากการที่ถูกคิดได้ด้วยตัวเอง และก็เกิดการสะสมของการที่สมองเนี่ยมันไม่ได้คิดไม่ได้ใช้ ซึ่งก็อาจจะเรียกได้ว่าโง่ลงนั่นเองนะครับคุณฟัง ซึ่งไอการที่สมองมันไม่ถูกใช้งานได้อย่างเต็มที่ในระยะสั้นเนี่ยแต่มันกลับส่งผลเสียในระยะยาว เช่น ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ลดลง ความคิดสร้างสรรค์ถดถอยลง และมันก็เสี่ยงต่อการเรียนรู้ที่มันจะเกิดการด้อยประสิทธิภาพได้ในอนาคต โดยเฉพาะในกลุ่มของเยาวชน หรือผู้ที่อยู่ในช่วงวัยที่กำลังเรียนรู้นะครับ ซึ่งอย่างไรก็ดีนะครับคุณผู้ฟัง แม้ว่างานวิจัยเนี้ยเรียกได้ว่ามันอยู่ในขั้นต้นเลยของการศึกษา และต้องการที่จะเก็บข้อมูลและก็ศึกษาเพิ่มเติมอีกมาก แต่ข้อค้นพบเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญนะครับว่าการใช้ AI อย่าง ChatGPT เนี่ยก็ควรที่จะอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม ไม่ควรที่จะใช้เพื่อทดแทนความคิด และก็การเรียนรู้ด้วยตัวเองอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ซึ่งนักวิจัยเขาก็ยังแนะนำอีกว่าให้ใช้ AI เนี่ยเป็นเพียงผู้ช่วยในการคิดและก็สร้างสรรค์มากกว่าที่จะเป็นตัวแทนที่มาทำทุกอย่างแทนเรา เช่น การเขียนร่างแรกด้วยตัวเองก่อน แล้วจึงใช้ AI เนี่ยมาช่วยปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้สมองเนี่ยยังคงได้รับการกระตุ้นและก็ใช้งานอย่างต่อเนื่องนะครับ คุณผู้ฟังครับ จากงานวิจัยเนี่ยของ MIT เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าแม้ว่า AI เนี่ยจะช่วยในการทำงานได้อย่างสะดวกและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น แต่การที่มนุษย์เราเนี่ยไปพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไป มันอาจจะส่งผลเสียต่อสมองและความสามารถในการคิดของเราในระยะยาวได้นะครับ ดังนั้นการใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติและก็ใช้ให้มันสมดุลเนี่ยก็คือหัวใจสำคัญเลยนะครับของการอยู่ร่วมกับ AI ในปัจจุบัน หรือผมอาจจะพูดเสมอๆนะครับกับนักศึกษาผมว่าขอให้ใช้โดยมีมนุษย์มีส่วนร่วมในทุกกระบวนการ มนุษย์คิดตั้งต้น มนุษย์แก้ไข มนุษย์ปรับปรุง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็คือการใช้ AI อย่างฉลาดนั่นเอง ใช้ให้มันเป็นเครื่องมือที่จะเสริมศักยภาพของเรา ไม่ใช่เอามาทำให้ศักยภาพของเราเนี่ยมันถดถอยลดน้อยลงนะครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ มีใครบ้างไหมครับที่ใช้ AI หรือว่า ChatGPT เนี่ยในการคิดหาคำตอบในการค้นคว้าข้อมูลต่างๆ รวมไปถึงเอาไปใช้ในการทำงานด้วย แล้วใช้มันอย่างไรนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีการประยุกต์ดัดแปลงใช้มันมากแค่ไหน เอามาช่วยในการทำงาน <laughs> หรือว่าเอามาเป็นตัวเราในการทำงานเลยครับ ส่งข้อความมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้สำหรับรายการ ดิจิทัล 4.0 ในวันนี้ เวลาก็หมดลงจริงๆแล้วครับ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการได้ใหม่ เป็นประจำทุกสัปดาห์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ หากคุณผู้ฟังต้องการแนะนำติชมรายการ หรือว่าจะเขียนข้อความมาพูดคุยกับผม คุณผู้ฟังก็สามารถส่งข้อความมาได้ทางเพจ Facebook ของทางสถานี หรือว่าทางเพจ Facebook ของผมก็ได้นะครับ Digital Media Psychologist ผมรอที่จะอ่านข้อความของคุณผู้ฟังทุกท่านอยู่ครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์หนุ่มสราวุฒิ ทองศรีคำต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ช่วงดิจิทัล 4.0 โดย ดร.สราวุฒิ ทองศรีคำ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับไทยแลนด์ 4.0